สวัสดีค่ะ แวบออกมาจากออฟฟิศนะคะ พาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้สวยๆค่ะ มาติดตาม ต้นอ่อนๆของ ต้นเศรษฐีก้านทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เมล็ดเขาร่วงลงใต้กระถางตอนนี้คือ งอกออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตัวไหนที่งอกก่อนก็ได้ประมาณ2ใบ3ใบแล้วค่ะ ตัวไหนที่งอกตามหลังก็ยังเป็นต้นเล็กๆยิ่งด้านหลังของกระถางเนี่ยเยอะ มากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เยอะจริงๆค่ะ ออกแบบ เหมือนแปลงผักเลยนะคะ นี่คือต้นอ่อนของ เศรษฐีก้านทองนะคะ จาก ดอกช่อเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ จากดอกช่อนี้นะคะเพื่อนๆ1ช่อนี่มีแบบเมล็ดเขานี่เต็มเลยนะคะ ประมาณ เนี่ยค่ะ เยอะค่ะเพื่อนๆ เวลาเมล็ดเขาแตกเนี่ยเป็นเมล็ดเล็กๆสีดำๆนะคะ แล้วก็จะร่วงเมล็ดแก่ๆเนี่ยลงใต้กระถางค่ะ พอเรารดน้ำนะคะ เขาก็งอกอย่างนี้เลยค่ะ ก็แปลกนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าเนี่ยเอาเมล็ดของเขาเนี่ย2ฝักนะคะ เอาไปโรยบริเวณที่ชำ ถุงเงินถุงทองนะคะ ไม่งอกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่พอเขาร่วงลงใต้กระถางนี่งอกดีดีนะคะ งอกดูสิ โอ้โห ได้เศรษฐีก้านทองนี่เป็นร้อยเลยนะคะ เป็นร้อยต้น ร้อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ เยอะมากเนี่ย เยอะจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ งอกดี ดี นี่ด้านหลังกระถางนะคะ เป็นต้นเศรษฐีก้านทองที่อายุต้นก็จะครบ1ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ทรงพุ่มของเขาก็สวยค่ะเพื่อนๆ ออกแผ่ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็แตกแขนงออกมา1แขนงนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็น1แขนงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น1แขนงออกมานะคะ ใบของเศรษฐีก้านทองเนี่ย ออกแบบ เป็นแฉกๆนะคะเพื่อนๆ ก้านของเขาเนี่ยออกทรงพุ่มแบบแฉกๆนะคะ เป็นอย่างนี้เนี่ยด้านหน้ากระถางนะคะ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า เอาเขาหลบไว้ใต้ชายคานะคะ เขาก็จะเอ็นออกหาแสงนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทรงพุ่มแบบนี้นะคะ การเลี้ยงเศรษฐีก้านทองตอนชำเนี่ยต้องลุ้นเลยนะคะ พี่ที่ทำงานนี่หักกิ่งมาให้แล้วก็ให้แม่ดอลล่าชำนะคะ ตอนนั้นคือทดลองปลูกต้นไม้ช่วงแรกๆนะคะ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ก็จับมาชำลงดินเลย โอ้โห ลุ้นเป็นเดือนๆเลยนะคะ กว่าเขาจะแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วนี่ก็ทนุถนอมกล่อมเลี้ยงมาเกือบปีแล้วนะคะ ได้ทรงพุ่มแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เศรษฐีก้านทอง ขนาดแดดไม่มีแล้วนะคะ แสงไม่มีแล้ว แสงสว่างจาก ก้านสีทองของเขายังสวยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะนะคะ แม่ดอลล่าก็เนี่ยค่ะ เป็นหน่อเป็นต้นอ่อนชุดแรกนะคะ ที่ออกหลายใบแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็รออีกสัก 2-3 ใบนะคะ ถึงจะแยกออกมาปลูกใส่ถุงดำปลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ ชุดแรกๆเลย ก็ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่นะคะ ได้ 3-4 ใบแล้วนะคะ ด้านหลังกระถางคือเป็น ชุดล่าสุดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เมล็ดของเขาเนี่ย ไม่กระชอกออกนอกกระถางก็งอกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความที่แม่ดอลล่าเนี่ย กะดินนะคะ ให้หลุดจากขอบลงไปประมาณเนี่ยค่ะ 1 ข้อนิ้วมือนะคะ เวลารดน้ำ น้ำก็จะ ขังอยู่บริเวณนี้นะคะ ไม่ล้นออกมานะคะ ก็จะทำให้เมล็ดของเขานี่ไม่กระชอกออกนอกกระถาง เขาก็งอกนะคะ งอกได้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เจ๋งมากเลยค่ะวิธีนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการปลูก กว่าจะได้ฟอร์มแบบนี้นะคะ ถ้าหักกิ่งมาชำเนี่ย ก็จะได้ต้นของเศรษฐีก้านทองเนี่ย เร็วกว่าการปลูกจากเมล็ดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อรากเขาเดินดีแล้วทรงพุ่มเขาก็จะแผ่กว้างเลยนะคะ ยิ่งก้านใหญ่ๆสวยๆเอามาชำเนี่ย ก็จะได้ต้นสวยๆเร็วกว่า การขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ แต่การเพาะเมล็ดเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ระบบรากของเขาเนี่ยจะแข็งแรงกว่านะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เศรษฐีก้านทองนะคะ สวยงามค่ะ มี1กระถางนะคะ แต่ต่อไปก็ต้องหากระถางมาเพิ่มอีกเป็นร้อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้องปลูกลงดินเป็นแปลงแล้วนะคะ เป็นแปลงเศรษฐีก้านทองค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โห เป็นร้อยกระถาง ขุดดินมาปลูกไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ การดูแลของแม่ดอลล่าก็คือ การรดน้ำวันละครั้งนะคะ วางไว้ในที่ แดดไม่จัดเกินไปนะคะ แม่ดอลล่าทดลองให้เขาได้รับแดดร้อยนะคะ ใบไหม้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็แดดไม่จัดเกินไป แล้วก็ ให้น้ำวันละครั้ง ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอก ถ้าอยากบำรุงใบบำรุงรากก็ใส่ผงชูรสหรือว่าฮอร์โมนนมสดนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าใบ ของต้นไม้ของแม่ดอลล่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีจุดด่างนะคะ จุดด่างจุดขาว เพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ย แม่ดอลล่าจะไม่ใช้การฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็จะให้ทางโคนต้นของเขานะคะ เพื่อที่จะให้ใบของเขานี่เป็นใบที่สะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ฝุ่นละอองในอากาศนี่เยอะนะคะ พอเรา ฉีดพ่นน้ำทางใบ น้ำระเหยออก ไม่หมดแล้วมีฝุ่นมาเกาะเนี่ยใบไม้ไม้ใบที่เราปลูกก็จะมี รอยจุด ขาวๆนะคะ ไม่สวยเลยค่ะ เป็นรอยฝุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้เทคนิคอย่างนี้นะคะ ในการ รดน้ำต้นไม้ ที่ปลูกแบบไม่มีโรงเรือนนะคะ งามค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ต้องหา อาสาสมัครค่ะ มาช่วยกันแยกเศรษฐีก้านทองออกไปปลูกนะคะ เป็นร้อยๆต้นอย่างนี้ โอ้โหทำทั้งวันก็ไม่ไหวเลยนะคะ ตั้งแต่การกรอกดินนะคะ ผสมดินกรอกดินแล้วก็ขุดออกมาปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ไม้มงคลนะคะ เขาจะต้นสูงใหญ่กว่านี้ค่ะ เห็นเพื่อนๆบางช่องเนี่ยเลี้ยงได้สูงแบบเลยเข่าขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ต้นสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เศรษฐีก้านทองค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอยู่บริเวณไม้ใบนี่แหละค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะ1 ทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> แดดไม่มีแล้วก็จะเป็นสภาพต้นไม้ไม้ใบเป็นอย่างนี้นะคะ สะท้อนแสงสปอตไลท์ของข้างถนนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย สวยค่ะนะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เศรษฐีก้านทอง หรือต้นไม้ที่เพื่อนๆสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็ ปลูกได้ค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ปลูกต้นไม้แยกกล้าต้นไม้เนี่ย โดยไม่มีโรงเรือนช่วงหน้าฝนเนี่ย ต้นไม้ไม่ค่อยเฉานะคะ ก็ระวังแค่เรื่องน้ำอย่าให้น้ำเกินเดี๋ยวรากเน่าแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาติดตาม การงอกของเมล็ดเศรษฐีก้านทองใต้กระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ งอกเยอะมากนะคะเพื่อนๆมากถึงมากที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ